สำหรับท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาชมบูธของเราก่อนได้เลยนะครับนี่เห็นไหมเอาไปใช้งานจัดบูธหรือขายสินค้าที่ตลาดได้เลยนะครับผมกับข้าวครับกับข้าวกับข้าวครับกับข้าวเนี่ยเอาไปใช้เป็นขายของรถลงรถเล่ได้ด้วยนะครับผมเนี่ยเอาไปกับข้าวมาครับผมเข้ามาเลือกชมได้เลยนะครับผมอยากได้อะไรมาดูก่อนเด้อ นะเอาสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะพามาดูของเล่นใหม่นะครับมันก็คือแตรไซเรนมี7เสียงด้วยนะครับนี่ทั้งชุดเข้ามาให้พร้อมอุปกรณ์พร้อมติดตั้งแบบนี้เลย ตัวที่ผมสั่งวันนี้เป็น 12 โวลต์นะครับในตะกร้าเขามีให้เลือก 2 แบบเลยทั้ง 12 แล้วก็ 24 โวลต์มีอุปกรณ์มาให้ครบเลยครับปากแตรนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ด้วยนะมีอุปกรณ์เสริมมาให้ด้วยครับผมนี่มีแผ่นกาว2หน้ามาให้ด้วยครับติดด้านหลังนะครับกรณีที่อยากจะเอาไปติดไว้ในรถมันก็คือตัวเหน็บเสียบไมค์นั่นเองหรือเผื่อท่านใดไม่อยากใช้กาวสองหน้าครับอยากจะเพิ่มความแน่นหนาครับนี่เขาก็มีสกรูมาให้ด้วยครับ ยึดสกรูได้เลยนะครับผมอันนี้สมมติกรณีที่เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับแล้วก็เหน็บไมค์ไว้แบบนี้ครับผมนี่ก็ไว้เหน็บไมค์เวลาที่เราดึงออกใช้งานนี่ครับยกเอามาใช้งานเลยคือพูดง่ายเลยว่าเขามีสายมาให้พร้อมใช้งานพร้อมติดตั้งเลยครับเนี่ยสายก็โอ้ ยาวใช้ได้นะครับผมนี่ เราก็ไปติดตั้งตามจุดที่เราต้องการได้เลยนะครับส่วนตัวนี้ก็มีสายแดงดำมานะครับแดงเข้าขั้วบวกดำเข้าขั้วลบนะครับกรณีที่ต่อตรงกับแบตเตอรี่เลยนะ แล้วก็มีขายึดเป็นเหล็กมาให้ครับนี่แล้วก็ไปยึดติดตามจุดที่เราต้องการคือจริงๆแล้วไม่เพียงแต่เอาไปใช้กับรถยนต์หรอกนะครับบางคนเอาไปใช้กับรถมอเตอร์ไซค์นะครับเป็นเจ้าหน้าที่กู้พงกู้ภัยอะไรอย่างนี้หรือบางท่านไปขายของที่ตลาดนะครับหรือจัดบูธก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับผมต่อตรงกับแบตเตอรี่ง่ายๆเลยก็อาจจะหาสายเล็กๆสักหน่อยครับมาต่อเพิ่มความยาวขึ้นตามจุดที่เราต้องการครับถ้า ต่อไกลจากแบตเตอรี่ครับก็ต่อสายเพิ่มเติมเอาสายแดงเข้าบวกนะครับสายดำเข้าลบกรณีต่อตรงจากแบตเตอรี่นะ นี่ครับต่อเรียบร้อยแล้วขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะครับผมนี่ผมต้องขยับมาไกลเขาหน่อยนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเวลาที่ตัวไมค์กับตัวปากแตรหรือว่าลำโพงเนี่ยมันอยู่ใกล้กันมันก็จะหอนมันก็จะวีดนั่นเองเหมือนกับไมค์ที่เราใช้ร้องเพลงปกติอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะครับผมทดสอบทดสอบ 1 2 3 4 5โอ้โหดังดีใช้ได้เลยนะเวลาจะพูดเราก็กดตรงนี้ครับผมนี่กดตรงนี้ครับผมแล้วก็พูด1 2 3 4 5โอ้ดังดีจริงดังจริง ทุกเสียงครับถ้าเกิดแบบว่าจะให้ง่ายๆนะเวลาที่กดใช้สัญญาณเข้าไปแล้วอยากจะให้หยุดก็สามารถใช้ปุ่มกดไมค์นี้ได้เลยครับกดหนึ่งครั้งอ่ะอย่างเงี้ย อ่ะก็จะเงียบไปนะครับผมโหเสียงดังดีสมราคาจริงๆเลยครับที่ได้มานี่ไม่แพงด้วยนะ